สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธี การหาลิงก์ของเรานะคะ วิธีง่ายๆค่ะ บางคนเนี่ยไม่สามารถอย่างออมมี่อะค่ะ ไม่สามารถที่จะ ทำลิงก์ ไอ ดี โดย sms ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ sms หลายเครื่องเปลี่ยนเป็น Messenger แล้ว ฉะนั้นก็จะกดเข้าไปไม่ได้แล้วนะคะ เราก็เลยมีวิธีง่ายๆค่ะ เรากดไปที่ ไลน์ นะคะ กดไปที่ ไลน์ ของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอ่อ เลือกมาหน้าหนึ่งที่เราจะสามารถที่จะเอาข้อมูลไปฝากไว้ได้นะคะ แล้วเราก็จะ พิมพ์คำว่า http dot slash slash line dot me slash ti slash p slash แล้วก็เครื่องหมายนะคะ เดี๋ยวยังไงออมมี่จะเขียนเป็นตัวใหญ่เอาไว้ให้นะคะ เสร็จแล้วพอพิมพ์อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้ตามด้วย ไลน์ ไอ ดี ของเราค่ะ นะคะ พอตามด้วย ไลน์ ไอ ดี ของเราเสร็จแล้ว กดเข้าไปได้เลยค่ะ มาลองดูนะคะว่าที่เราได้ลิงก์อันนี้มาถูกต้องหรือเปล่านะคะ เราจะกดเข้าไป มาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็น ลิงก์ที่สามารถเข้าไปนะคะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าอันเนี้ยเป็นออมมี่เอง ฉะนั้นออมมี่เลยไม่สามารถที่จะแอดตัวเองได้ งั้นขอบคุณมากค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ